หน่อไม้หยังใกล้สิเป็นลำไม้ไผ่ <laughs> มาลิ ถ้ามาลิจะไปซื้อชีสมาลิต้องทุจ้าก่อนค่ะ เสริมหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเพิ่งเคยตำปลาแดกบองใส่ปลาแดกตอน
หอมหอมเฮาเดี๋ยวลูกจังมากอก
โอ้ยไอ้แสงเอ้ย
ต้นตำรับพี่น้อง
ฉีกตอนปลาแดกให้มันเบิด
แล้วก็เอากระเทียมเจียวใส่นำพร้อม หอมห่วยๆบ่ครับพี่น้องครับ
ประเภทหน่อไม้นี่พ่อน้อยนี่มักส่ำเนื้องัวครับผม
แซ่บค่ะแม่ตำใส่แจ่วบองนำแล้วเป็นหอมไปเบิดซุหม้องซุบ่อนหอมค่ะ สวัสดีตอนแลงๆจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ยคือมากองขี้เหงื่อ
เอามาเยี่ยมเบิ่งกันน้ำ
พอแห้งๆแล้วพอ
น้องจ้าก่อน โอ้มันนี่ใสได้ได้ลูกเอ้ย
เออใส่มาล้างหอดผักขี้เหล็กอยู่นี่
ว่าแล้วแซ่บ
นั่น
เราไปต้มเสริมกินกับมันเจียวปลาแดกตอนเฮา
โอ้ย ก็สิเหยียบตก
หน่อไม้พี่น้อง
เอาหักเอาเขา กระตาก็เอามาเป็นพิธีซื่อดอกพี่น้อง
โอ้
หน่อไม้หยังใกล้สิเป็นลำไม้ไผ่
เอาเฮาซ่อมเด้อก็จังซี่ล่ะไทย
ถ้าเราไปซ้อมมันก็นะไปเอาหน่อนั้นพอดีเลยบ่เฮา
มีอีกบ่
นอนนี่จังซี่นอนนั่นกำลังเกิดอีกตัวน่ะมันสิซุ่ม
กำลังแข็งขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่บ่มีเลย
เหนียวแล้วหักโปรถขันรุ่นนี้แล้วนะ
อืม
หน่อนั้นกำลังเกิดพี่น้อง
เฮาบ่ทันได้ไปเบิ่งมาโขงเนาะ
กินของอยู่คนสวนแล้วจ้า
อืม
พี่น้องเอ้ยได้กินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มีหน่อไม้เป็นของตัวเอง
พอดีอันน้องพลอยได้มาเฮือสามหน่อมันผัดมีพ่อต้มครับพี่น้องก็เลยคือพ่อมันเกิดอยู่นี่สามหน่อไปตื้มเดี๋ยวเราเป็นหกบาทนี่
จัดไปค่ะ
ต้มกับกับกินกับอันเจียวประเดะตอนเนาะ
จ้า
แซ่บๆปะพี่น้องแบบนี้เข้าบ้าน
หน่อไม้ต้มย่านาง ไปลองเบิ่งกันหนาว
เนื้อซ้อนนำมาใหญ่ เราไปมีไว้เนาะ บ้านเรา
มันอันนั้นนี่สูง
ค่ำแล้วเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศยามค่ำหน้าบ้านพ่อน้อยซอยเดิมจ้า หญ้าหน้าบ้านเราอ่อนโอ้ต้นไม้หน้าบ้านอยู่นะเราตัดเพียงกันกริบเลยค่ะ
ไว้ที่เสนอ
มาลิค่ะ
กูดักพูดหลายดอกแต่ว่า
มาลิสวัสดีค่ะ มาลิสวัสดีค่ะ
ได้ได้หลายดอกแต่ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำไงคะ
อ่าคุณพ่อสวัสดีครับมาริสวัสดีค่
สวัสดีค่ะลูก
เดี๋ยวทำนะ
ะ
ยิ้มหวานก็ได้อะ
เจอผู้ใหญ่ทำยังไงเนาะลูกสา
เออลูกสาวขี้ดื้อขี้คานจูจ่าละ
ว
มาลิ ถ้ามาลิจะไปซื้อชีสมาลิต้องทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้าให้แม่ดูหน่อยค่ะ เอาทำให้แม่ดูหน่อยค่ะทำยังไงทุจ้า เรียกเรียกแม่แม่ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเหมือนพ่อทำเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวน
ก่อนหน้านี้ก็คือสวัสดีดีอยู่ลูก <laughs> เพิ่นโตเติบโตบ่ลูกเป็นจั่งใด
<laughs> สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครั
<laughs> ก็ได้น้ำจิ้มดีเลยเว้ย
เสียงโทรศัพท์ผู้โดยสารอยู่ไส
อ้าวแม่บ่
นี่นะจ้าพี่น้องแม่ปางก็จะมาตัดเป็นท่อนๆเอาเปลือกมันออกจักหน่อย ค่ะเฮ็ดแบบนี้จ้ะ เอาไปต้มเสิร์มใส่ใบยะนางค่ะ เออเออ เอา
แม่นบ่คันเจ้าว่า
อยู่ร่วมกันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันไปละแม่เอ้ย
บ่ได้เป็นครูกับไผแต่เพิ่นนั่นอยากเป็นกับข่อย
อืม คือสิแซ่บเนาะแจ่วปลาแดกตอน
นั่นน่ะ
ใบยะนางเพิ่น
ไปหาคำคำมืดมืดไปว่าเราไปเอาหิมทางปัด
หลานบาดสิโทรมาแล้วเด้อเฒ่า
ควายตาหนู ควายตาหนูกินเบิด ว่าเสลิมโทรมา
บาดละไปแล้วเนาะ
เออ
สองทงบ่ยายกราบจ้าจ้า
ใส่อันนี้นำเด้อจ้ะ
บ่บ่ถึงไถนำบ่
ทั้งไผทั้งอันบ้านนั่นล่ะมันหูอยู่ดอก
เออ อันนี้เว้าเรื่องว่านเขาจ้ะ
โอ้เจอแล้วนะ
อันใส่ยานางนี่เพื่อให้มันเป็นหยังก่อแม่
จืดไวลูก
แล้วมันเจืดไว้ลูก
โอเค
อืมมันไป
พ้อกันใหม่มื้ออื่น
เบิ่งแหน่พี่
ละลายความ
เนาะ
น้องเอ้ย
เอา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 นี่ก็ได้เชื่อบ่
พ่อน้อยนั่นเราว่ามีมันเจอ
มันมืดเนาะไปสาวลำสาวลอยก็มั่นใจว่ามันเป็นพญานาค
อืม พี่น้องบ่มาเบิ่งมวยบางยาค่ะ
ว่าตาขี้หนูบ่เดียนวะ
มวยพ่อใหญ่น้อยกับมวยแม่ใหญ่ปางบางยานี่ ฝ่ายใดสิชนะก็บ่รู้ล่ะไปเอามาเบิ่งผลงานเกิดหยังขึ้น
พี่น้องเอ้ยมันกับแปรแล่นแป้นละเอ็ดเสลอเนาะมึงนั่น
เออ อย่าหายกันย้อนอันก้อนหินก้อนเดียวเถาะโอ๊ยปวดหัวเด้อ
อืม ไม่ได้แนวรับมีดแล้วพี่น้อง
เออก็รับทั้งข้าง
แล้วได้ไปซื้อผู้ได้มุกดาหารอย่างไร
อ้าวหัวขาวก็มี
<laughs> ค่าน้ำมันรถเสียร้อย ไปซื้อหินก้อนเดียวเลย
อันนี้ต้มทิมไว้นี่ละจ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นจังมาตำแจ่วแล้วจังมากินนำกันเด้อจ้าเด้อ
เก็บไว้อย่าได้รู้นะไม่ชั่วโมงเดียวก็จืดเลย
เอ้าจะเฮ็ดจั่งใดตอนนี้มันทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> เฮาก็บ่ได้กินตอนนี้เนาะ
เอาตัวอ๋อ ตื่นเช้าเนาะ
อยู่บ้านนอกบ้านนาจ้าพี่น้องค่ำมาก็เห็นอีเกิ่งดวงดาวบรรยากาศแบบบ้านๆนกกาบินกลับรังจ้ะ บรรยากาศซุมเราบรรยากาศคิดฮอดบ้านจ้าพี่น้องคันตอนไปอยู่ทางอื่นน่ะโอ้ยคิดฮอดบ้านคักทรมานซะเหลือเกิน ยายกำลังหารดน้ำต้นไม้จ้ะอืม เมฆเอ้ยคิดฮอดบ้านบ่เฒ่า รู้จักมาเนี่ย <laughs>
ครับ หลังจากต้มหน่อไม้แล้วก็ เราทอดอัน เนื้อเศษน้ำครับนี่ เนื้อเศษแดดเดียวเศษเนื้อแดดเดียว
เอาปีนทางมาให้เบิ่งแหน่เนาะ <laughs> ฉีกแล้ว
โอ้สิแล้วได้พี่น้อง
โอ้ยอยากเบิ่งโลโก้
ครับ ตัดก่อนตากองละ เดี๋ยวนะ
เหลือจากส่งให้พี่ให้น้องแล้วจ้ะอันนี้เป็นหมูแดดเดียว
เหลืออยู่ย่างละอันครับพี่น้อง
อันนี้แพ็คละหนึ่งร้อยจ้ะเนื้องัวอันนี้ร้อยสามสิบค่ะเนื้อหมูช่วงนี้หมูขึ้นราคาจ้ะพี่น้อง
โอ้ เงินราคาอีก
งั้นโอสมโอสา
เอาครับขยับนิดหน่อยครับพี่น้อง
ขอมันลงใส่กะสิลง
รู้สึกว่าช่วงนี้หมูรู้สึกจะแพง อันนี้หมูแดดเดียวด้วยครับพี่น้อง
จ้า สั่งได้จ้าพี่น้อง
แพ็คละร้อยสามสิบบาทน้ำหนักสองร้อยกรัมครับพี่น้อง
เวลาอยู่ในถุงซีลจ้าพี่น้องมันจะหัดกันเป็นก้อนแบบนี้เวลาพี่น้องจะเฮ็ดก็แกะออกจากกันจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ
ดึงออกเป็นแซ่เป็นแซ่ครับพี่น้องอย่างไปทอดไปทอดเมดก้อนเลยไม่ได้เด้พี่น้องมันมีซุปเด้
ค่ะ อันนี้ทรายแช่ตู้เย็นมันก็เลยจะเปียกจักหน่อยจ้ะ
โอนหมดเลย
อันนี้เป็นแจ่วบองของเราจ้ะ กระทะนี้ขั่วสมุนไพรจ้ะกระทะนี้ขั่วแจ่ว เป็นแบบสุกเด้อจ้าพี่น้องปลาแดกบองสั่งได้จ้ะ มื้อนี้สิได้จ้ำปลาแดกบองตีกลับพร้อมจ้าพี่น้องนี่ค่ะ เพิ่งตีกลับมา
พี่น้องทางเรือแล้วเพิ่นคือไม่รับเพิ่นเนี่ยเนาะ
ใช่ล่ะ บางคูรัดนนทบุรีค่ะ
หรือว่าเพิ่นมีอยู่เฮินบ่เอารอบหน้าสั่งใหม่เด้อ
จ้า บ่เป็นหยังค่ะ
เดี๋ยวเราส่งไปเฮ้อใหม่
นี่ค่ะ เวลาเราแพ็กไปมันก็ใส่กันกระแทกไปจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสภาพจริง นี่ตีกลับมา
พอดีเราได้จำมื้อนี้
เดี๋ยวจำเดี๋ยวทรายสิเอาไปเฮ็ดสูตรแบบตำใส่ อั่นแจ่วปลาแดกตอนพอ มื้อนี้ทรายสิไปสูตรผสมผสาน
ในตัวเออเออแม่นเนาะแจ่วปลาแดกตอน
นี่ค่ะวันนี้เพิ่นซื้อไปโปรสามแถมหนึ่งแล้วจ้าพี่น้องอ้าวผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาเด้อจ้าเด้อ
เอาเรียบร้อยลูกบ้าน
คันปลายทางก็รับให้ทรายแหน่เด้อตั้งแต่วันที่ใดนี่วันที่ห้าแกะออกมาก็สิได้ประมาณนี้ค่ะอันนี้หมูอันนี้เนื้อเศษจ้ะ สิเอาไปทอดจ้ะบัดตานี้ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เฒ่าแม่ต้มแต่ว่ามันแล้วแต่กลางคืนจ้ะก็เลยเอามาอุ่นใหม่อีกทีหนึ่งสีแหล่ๆจักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าเราใส่ใบยะนางจ้ะพี่น้อง เสริมหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า พ่อน้อยจะเป็นคนตำแจ่วให้กินเด้อจ้ามื้อนี้
ตำแจ่วกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บักพริกหลายสีเด้อเฒ่าพ่อ
มาคิดก็เลยแดงแต่
พริกหอมแดงกระเทียมจ้ะ
เสื้อหอมแดงกับกระเทียมลงไปบาน นี่
ออกวันที่ห้าจ้ะ
ก็จะรอบวันที่ห้ามื้อนี้วันที่สิบกว่าพี่น้อง
เอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง คือบ่เอาลาบแจ่วบองซะไปกินแหน่เป็นตาแซ่บกะด้อ
เจียวตีกับ ก่อนจะกินกับข้าวล้นจังหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้เรามาตำรวมเดี๋ยวกับเจียวนี่
แม่นจ้ะ แม่น
เสื้อหลายมีได้เพราะมันเจียวปะทะเจียวสำนี้แหละพี่น้อง
<laughs> จ้ะ ปิดฝาแล้วก็เก็บในตู้เย็นเด้อจ้ะเด้อมันจั่งอยู่ได้โดนชูรสค่ะ
เนาะเสื้อซ้อนเดียวก็พอเนาะลูกแซ่บละสัก
มะกอกค่ะ
รสน้ำฮะห่วยถ้าได้ ท่าน โอ้โอ้ท่านในเบิ้งถังซองมึงดูขันบ่มีกะเทลงรถ
ใส่มะกอกค่ะ
พี่น้องเพิ่นมาส่งน้ำแข็ง
นี่จ้ะ จ้าเอาเลยจ้า นี่ค่ะปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมใส่ใส่น้ำมันสิเบิดละแต่ว่าพอมื้อนี้พอใส่ตอน
ไปบาน ขอใส่ตอน
ปลาแดกบองจ้ามาเอาไปจ้ำเด้อ พอใส่น้ำมันนำจักหน่อยเด้อมันจั่งเป็นอุจุ
นี่ปลาแดกตอน งามๆนี่แหละพี่น้อง
ปลาแดกตอนปลาสร้อยเด้อจ้าเด้
น้ำนิดหน่อย
อกระปุกละร้อยห้าบาทจ้าสนใจสั่งได้
เอารุ่นแบบนี้ต้องใส่น้ำปลาลงไปเลย
แม่นพ่อบ่ต้องใส่น้ำปลา
นี่
ใส่แค่ปลาแดกกับ
เอาได้การบัดนี้ยั่วเฮาเดี๋ยวบัด
อันนี้
แซ่บๆ
เพิ่งเคยตำปลาแดกบองใส่ปลาแดกตอนจ้ะ <laughs> ลองเบิ่ง
หอมหอมเฮาเดี๋ยวเลยจังมากอก
อืม
เอาแล้วล่ะมาสำนี่
พอกันไว้เถอะพ่อ มามาตักมา
ได้การเนาะ พี่น้องเอ้ยรุ่นนี้มีต้องเสิร์ฟน้ำปลา เพราะมันมีน้ำปลาเดะครับ
แซ่บนัว
ปลาเดะปลาเดะพ่อน้อยซอยเดิมนี่แหละครับพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้
ถึงใจ อืม ทรงเป็นตาแซ่บกว่าปกติแท้เนาะ
โอ้ย ขั้นพอ
แฮ่งกินกับเสริมหน่อไม้
ขั้นพอได้ต่ำมีต้องห่วง
<laughs> เออบัดหน้าซายสิบ่เฮ็ดซายสิให้พ่อเป็นผู้เฮ็ด
ละยามเนี่ยก็
เนี่ย
ตู้ตำสู้กินคือเก่าละแซ่บคือเก่า
นี่ โอ้ยไอ้แสงเอ้ย
ต้นตำรับพี่น้อง
ฉีกตอนปลาแดกให้มันหมด
โอ้ยไปเตาคำเข้ามาคุยคนคนศพเถอะละ
อืม แม่นอยู่พ่อ <laughs> ก็แซ่บคักจ้ะ ทอดเนื้อเศษหอมๆจ้ะพี่น้อง
แพ็กละหนึ่งร้อยบาท
นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาททอดแล้วก็สิได้ประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้อง
เนื้อเศษ คำ คำว่าเศษก็บ่แม่นว่าแบบว่ากินบ่ได้เดะครับพี่น้อง
แต่ว่าเนื้อติดมันค่ะเนื้อมะยุ่งมะย่วยเห็นมันบ่เป็นเนื้อล้วนงามๆนะคะ
ครับ โอ้ หอมคักซายครับ คันแม่นทอดแล้วก็เอากระเทียมเจียวใส่นำพร้อมนี่โอ๊ย
แม่นอยู่ค่ะคันมัน
อ๋อ แสดงว่านี่บ่มันบ่ครับ
บ่ค่ะ อืม
หอมฮ่วย ๆ บ่ครับพี่น้องครับ ฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง เนื้อเศษแดดเดียวพ่อน้อยซอยเดิมครับผม แพ็กละหนึ่งร้อยบาทครับ หมูแดดเดียวบ่ครับ
แม่นจ้ะ
หมูแดดเดียว ตากแดดเดียวหอม ๆ นี่ครับ เอามาทอด
ฟ้าวสั่งเด้อพี่น้องจักหน่อยฝนตกดู๋เข้าดู๋เข้ามันสิตาย นี่ต้มหน่อไม้หรือว่าบ้านทรายเอิ้นว่าเซิ้มหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ถ้าจะให้ดีให้แซ่บอะได้หน่อไม้ไผ่ป่าหรือว่าหน่อไม้ไร่อะค่ะ มาต้มหอมหอม
อันนี้หน่อไม้หยังนี่ครับ
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงอยู่สวนเราเดะนี่อ้ายดำผลิตภัณฑ์จากสวนเดะนี่
ประเภทหน่อไม้นี่พ่อน้อยนี่มักส่ำเนื้อวัวครับผม ซายมักบ่ครับ
มักอยู่ค่ะแต่ว่ากินแล้วก็เจ็บท้อง เมนูหลักของอาหารเที่ยงของเราในมื้อนี้จ้า เซิ้มหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกแซ่บๆจ้ะ ฝากไปไว้หน่อยค่ะ เร็ว
อุ๊ย คือหอม คือเหลืองเป็นตาแซ่บแท้ครับซาย
ทรายทอดน่ะงามเด้
โอ๊ย
คันแม่ทอดนี่ดำ
การทอดเนื้อ การทอดหมูแดดเดียวนี่ครับ ต้องใช้ไฟกลางกลาง บ่ บ่แรงเกินไปเด้อ เด้อครับผม
ไฟอ่อนจ้ะอ้ายตั้ม
อ้อ ติ ก็
ไฟอ่อนแล้วก็คนตลอดจ้า
เอ้า ก็เว้าให้มันคือจั่งต่ำจักหน่อยก็ได้
มันบ่กลางกลางมันก็แรงเกินไปมันก็ดำ
<chuckles> อ้อ ติ <chuckles> โอเคครับ
เอ้า ทรายต้องเว้าในสิ่งที่มันถูกต้อง มาค่ะไปกินข้าวนำกันเด้อจ้า ไปละไปพลอย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับพ่อน้อยจ้ะ
แล้วเราได้ครับพี่น้องมาเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อนี่
ได้หมกหน่อไม้พร้อมเด้อจ้าแม่แม็กเอามา
โอ้แนวมักอีกแล้วมีแต่แนวมักทั้งหมดปุ่มมกเสื้อหมูอีตังหะ
อือ
อืมพี่น้องเลย
หอมห่วยๆหน่อไม้เจอหน่อไม้จ้ามื้อนี้
คนนะหอมกุ๊บ โอ้นี่มันสูตรกะทิบ่ลูก
จากเด้อ
เบิ่ง เบิ่งสีน้ำคล้ายๆกะทิ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวบัดนี้แกะหน่อไม้ก่อนได้อพี่น้อง
ที่เด็ดที่เด็ด
อันมันเล่ๆมีแม่นเผยได้มีแม่นต้มเสื้อกาแฟเด้อพี่น้อง
<laughs>
ต้มเสื้อเบอร์ยานางครับ
พอสิว่าสูตรกาแฟ
มันจืดไปกว่าต้มธรรมดามันก็เลยออกเป็นสีนี้ครับพี่น้อง เปิดมันไว้ในหม้อนี้แล้วเนาะ
อืม ยิกเทื่อละหลายๆโลด
แต่ก่อนนั้น มักอันย่ำเฮาใบเอามาสนีแล้วมาแฮนนั่นมองอันนี้มันไม่รู้
เออใส่ก็เหียน <laughs> อ่อนๆมันน่ะ
เออ อืมแต่แซ่บตัว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ใจเฮ็ดแบบนี้เดะ มีดกรีดจืดแล้วก็
อืมมันต้องเฮ็ดคือตะเก่าเฮาละ
<laughs>
นี่อันติดออกมาให้ก่อน อืมยังแก่อยู่
มาค่ะ สาวสวยของเรา <laughs>
มาน้องปล่อยขึ้นมาเฮาบัน ป้าแม่กำลัง
มื้อนี้กินอาหารแบบพื้นบ้านเด้อพ่อยเอ้ย
กำลังจะปรุงกระทะอัน แจ่วบอง แกะเอาข้างไว้เนาะ
เป็นไดคะพ่อหน่อไม้เราอ่อนดีบ่ โอ้ย
แซ่บบ่พี่น้อง
เสริมหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยคัก
นะบาด
เปิดติ๊บข้าวพ่อ
อืม
จืดไป <laughs>
พอดีเลย รายการแต่ว่า
จำแจ่วพ่อมึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ลงก่อนมันบัง ใจเย็นๆกินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ
บ่ได้ดอกคันหิว อืม
ตอน ตอนหมูเกรงใจไว้นี่สักก่อน
<laughs> ถ้าพอเราบ่ค่อยมักหมกหน่อไม้ใส่หมูจ้ะ <laughs> โอเคปะ
อืม รายการเดี๋ยวมีเพชรเลย
อืม
แล้วพูดมันกินเพชรนะว่า
อืม
รายการเลย
เอาจำแจ่วนั่นมักเผ็ด
เดี๋ยวประเดี๋ยวตอนพี่น้องเพิ่งมากอกพร้อมได้
พอพอกินหาทีมงาน <laughs> ทีมงานโป่งแจ่วให้มาพอให้เขามากินเนาะเอาหน่อย <laughs>
มามากินท่าน้องพลอยครับ อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวครับพี่น้อง ติดมันเล็กน้อยทอดออกมาแล้วน่ากินขนาดเลย เอาแสงมา
มาค่ะพี่เสียงจำเบิ่งกันนะปลาแดกบองนะนะปลาแดกต้อนนะนะ
ค่ะ เด้อพี่น้องเอ้ยเอ็ดแจ่วบ่ต้องกินแจ่วได้ค่ะ
<laughs>
ตำแจ่วแซ่บเนาะ
โอ้ยก็สิเปลี่ยนเป็นเฮ็ดพิซซ่าแล้วสิได้กินพิซซ่า
เลือกเลยน้องพลอยนะ
ปลาประกอบจ้ะ
อืมปลากรอบ
แม่ปางบ่อยู่จ้ะเราไปเฮียนงานแต่งฉันได้คืนมาอยู่
ที่สองจาน เออเบิ่งคือสีนวลนวลเอ็ดอุ้มชุ่ม
<laughs> ว่ามันเจอกาแฟนะครับ
ต้มหน่อไม้ใส่กาแฟ
ขอคุยเด้อพี่น้องเอ้ย
น่ะ กินแจ่วนี่ต้องพี่แสง
แกะเลยได้แสง
คุยอย่างเดียว
จำจำมันนี้
แซ่บเมื่อ แซ่บเมื่อไหร่พี่เสียงน่ะ
<laughs>
นี่ได้มีแซ่บ
กำลังใจคนทำอาหาร
เออยามเฮ็ดอาหารให้เลากินนี่ได้กำลังใจคัก
แม่
ก็จะได้ผู้ซิมนะเฮ้ยห้องพี่เสียงหลุด
มีเตอร์บอกอันกับโอ้ยปะ
อืม
หยับเข้ามาพลอยเอ้ย
พอเลยหมดนี้
นี่เป็นอาหารภาคเลยนะ
นะ
อันใดพอ
ปลาเนื้อ
ก็กินได้ซุภาคหั้นล่ะ กับปลาซิวบ่แม่นบ่โทรมาเฮ็ดน่ะ
ขึ้นฟ้า
มันมี
ก็มาแล้วเด้
ในมาโทษดิน
เอาเลยค่ะแม่เอาตามสบายเลยเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆอย่าให้มันปวดขา
ตามสบายบ้านๆเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
เอาว่าดีๆอันนี้
ปลาซิวมันคลุกในมังงาเนาะ
อืมปลากรอบปลากรอบ <laughs> อ้าวค่ะพอ
เดี๋ยวเขาซี่จะขับ
เด้อน้องแนท
ฉีกปลาแดกแล้ว
อดไม่ได้แล้ว
ฉีกเด้อไอ้แสงใส่หลายโตแท้เดะน่ะ
มอง มองเสียบอยู่นี่แหละ
มีเจียว เจียวมะกอก
แซ่บค่ะแม่
งานนี้ยังได้มาเกาะอยู่
ตำใส่แจ่วบองนำแล้วเป็นหอมไปเบิดซุหม้องซุบ่อนหอมข่าหอมอิหยัง
ได้แล้วมะกอกอยู่เหือนก่อน
ใส่ฟรีซไว้ไอ้แสงคันไอ้แสงสิเอาไปอันนี้มาเอาเด้อ
ได้ ได้อยู่เฮินก็ได้เนาะค่ะ
เริ่มเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
เนื้อเหมือนปลาทูเค็ม
เออมกหน่อไม้แซ่บใหญ่
แต่พ่อคิดว่าแซ่บอยู่แล้วค่ะแม่
ได้การเนื้อแต่มีค่อยเผ็ดตอนนี้
น้องเราไม่กินเผ็ด
ของแม่
ไปกินหน่อไม้แล้วถือไว้แล้วเนาะ มักมักหลาย
เอาจนเมือดหน่อไปแล้วพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้ อันต้มหน่อไม้ครับอันแจ่วปลาแดะตอนทอดเนื้อแดดเดียวทอดหมูครับมกหน่อไม้อันแม่ของพ่อแม็กเนี่ยโอ้มีแต่เนื้อแซ่บๆครับ
เฮาเดี๋ยวค่ะน่ะ
จ้า
ขอบคุณครับผมครับอัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทอดปลาซิวเซินมะงา
ทบอู้ยบอกว่าปลากรอบแล้วก็แล้ว
ก็ซิว